ซื้อสดบ้าน หนึ่งร้อย ล้านผ่านทางไลน์ ซื้อสดบ้าน หนึ่งร้อย ล้านผ่านทางไลน์ บ้านหรู ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก กลั้นใจไม่ซื้อแบรนด์เนมภูมิใจสร้างบ้านให้ครอบครัว ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกเปิดบ้านหลังใหญ่ แปดสิบ ล้านตกแต่งเรียบง่ายแต่น่าอยู่มาก เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของนักแสดงสาวคนเก่ง อย่างใบเฟิร์น พิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์หลังจากที่เก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรง สร้างบ้านหลังโตให้ตัวเองและครอบครัวสำเร็จโดยราคาบ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านบาท และใช้เวลาสร้างประมาณ สอง ปีบ้านในฝันของใบเฟิร์นก็พร้อมเข้าอยู่แล้ว โดยใบเฟิร์นและผู้จัดการได้พาทัวร์บ้านหลังใหม่แบบทุกชมทางช่อง YouTube เฟิร์นโซน Channel ใน อี พี ที่มีชื่อว่า Home Tour บ้านใบเฟิร์นเสร็จแล้ว จะต้องบอกว่าบ้านสวยและอลังการสุดๆ แต่ละโซนมีความดีไซน์ที่ต่างกันออกไปและหนึ่งความปลื้มใจของดาราสาวคือต้นไม้หน้าบ้านอายุ เจ็ดร้อย ปี ที่สหามาได้สำเร็จอยู่ระหว่างการตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งใบเฟิร์นเล่าว่าบ้านเสร็จแล้ว เป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ซื้อให้ตัวเอง ก็ดีใจเหมือนว่าเรากำลังจะมีชีวิตที่อยู่ในฝัน ทุกโอกาสที่ทุกคนให้ทำให้มีโอกาสได้ทำบ้านตามที่ฝันโชคดีที่มีคนดีๆอยู่รอบตัวเยอะคอยประคองให้อยู่ในร่องในรอย พากันทำงานและโชคดีที่ได้เจอทีมงานที่ดีมีคนดีๆคอยช่วย และให้คำปรึกษาจนเกิดเป็นบ้านหลังนี้ ตกแต่งตามที่ชอบไม่ได้เน้นใช้ของแบรนด์เนม แต่จะเน้นใช้ของดีมากกว่าถ้าถามเรื่องงบก็ยังอยู่ในงบที่ตั้งไว้ ด้านคุณแม่ของใบเฟิร์นเองก็ได้บอกว่าภูมิใจในตัวลูกสาวกว่าจะสร้างบ้านได้ขนาดนี้ในชีวิตคน บ้านสักหลังกว่าจะได้ก็ยากมากแล้วถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นของลูก ใบเฟิร์นอวดอีกมุมโปรดห้องน้ำสุดหรูสวย จนไม่กล้าใช้เลยใบเฟิร์นก็ได้เผยให้เห็นอีกมุมสุดประทับใจ นั่นก็คือบริเวณห้องน้ำที่มีอ่างอาบน้ำที่เอาไว้แช่ตัวให้ผ่อนคลาย จากการเหนื่อยล้าโดยพื้นที่บริเวณนี้ถูกออกแบบมาให้ดูใหญ่โตหรูหรา